หลังจากการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของเผ่ามนุษย์ต้นไม้ ต้นตอความผิดปกติป่ามอสนั้นหายไปแล้ว ถึงบางอย่างที่สำคัญมากจะหายไปด้วยก็เถอะ ไอ้เจ้านักเวทต้นไม้ชั่วนี่มีของดีเยอะเลยฮะ เฮ้ เจ๋งเลยนี่ ทั้งเกาะหัว เกาะแขน เกาะตัวยังใช้ได้อยู่ แล้วก็เปลือกไม้สีดำชิ้นนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่ไม่เลวเลย ส่วนคาถาเวท คงจะยังไม่ใช้เดี๋ยวนี้ อาจจะเอาไปขายในตลาดมืดก็แล้วกัน ว่าแต่นะ ของเยอะขนาดนี้จะเอาออกไปยังไงกันล่ะเนี่ย เอ๊ะ นั่นมันสโลงตัวนี้เป็นกระเป๋ามิตินี่ เกล็ดของหัวขโมย มีหินดวงดาวมืดมิดระดับกลางอีก10 กว่าก้อน เป็นตัวช่วยที่ดีมากสำหรับมือโปรที่จะเลื่อนขั้นเป็นระดับดีอย่างเรา แต่ของสำคัญที่สุดก็คือตัวกระเป๋ามิตินี่เองนี่แหละ แต่จะว่าไปของประเภทนี้โปรระดับ C ยังไม่ได้กันทุกคนเลย แต่เรากลับเจอบนตัวของสัตว์ประหลาดที่ยังไม่ถึงระดับดีเนี่ยนะ มันก็แปลกเหมือนกัน รูปลักษณ์ภายนอกของมันนั้นก็อุบาทเหมือนกันนะ ต้องได้แป้งชมแน่ๆล่ะ ทนใช้ไปก่อนแล้วกัน เอ๊ะ ทำความเคารพศพเสร็จแล้วเหรอ เจ้าแต่เล็กแข็งแกร่งจริงๆเลยนะ เจ้าเนี่ย ต่อจากนี้ก็อยู่กับฉันนี่แหละ เดี๋ยวฉันจะช่วยชี้ทางให้นายนั้นเติบโตได้อย่างดีเอง ตัดภาพมาที่ทางลินฉีที่ทางช่วยคนของตัวเองนั้นไว้ได้ และดูเหมือนว่าวิทยุนั้นจะใช้การได้แล้ว คนจากในวิทยุนะครับที่ขอความช่วยเหลือนั้นก็ได้บอกว่าขนุนลินฉี ในส่วนลึกของป่ามอสนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ทราบสาเหตุ ระดับความอันตรายอยู่ที่ระดับดีหรือมากกว่านั้น กรุณาซ่อนตัวให้ดี และพวกเรานั้นจะรีบไปถึง ได้ค่ะ ส่วนลึกของป่ามอสนี้เกิดการเปลี่ยนแปลง พี่ไป จนถึงตอนนี้ยังไม่กลับมาเลย เขาคงจะไม่ และในทันใดนั้นก็ได้มีการเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงและรวดเร็วมาก เอ๊ะ พี่ไปกลับมาได้สักที ทีมกู้ภัยบอกว่าในส่วนลึกของป่ามอสนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่น่ากลัวมาก นายนั้นไม่ได้เจออันตรายอะไรใช่ไหม ทางไปจีนนะครับที่กลับมาแล้วแล้วก็ได้พูดกับทางลินฉีไปว่า กู้ภัยใกล้มาถึงแล้วเหรอ ลินฉี เธอคงจำเรื่องที่รับปากกับฉันไว้ได้ใช่ไหม เอ๊ะ พี่ไปทำไมถึงแกล้งสรุปแบบนี้กันล่ะ มันเป็นการโกหกนะ และจากนั้นทางทีมกู้ภัยนั้นก็ได้มาถึงในทันที ทางลินฉีนะครับก็ได้บอกกับทางกู้ภัยไปว่าเจ้าหน้าที่เซียงกงเธอนั้นตามทีมกู้ภัยกลับไปที่ที่พักก่อนเถอะ พวกนายตามฉันเข้าไปที่สวนลึกของป่า ต้องสืบหาต้นตอของความเปลี่ยนแปลงความผิดปกตินี้ให้ได้ ณ ชานเมืองค่ายพัก ณ ห้องพยาบาล ทางไปจีนั้นก็ได้บอกกับทางลินฉีไปว่า ฉันไปก่อนนะ เอ๊ะ พี่ไป เดี๋ยวก่อนสิ รางวัลของภารกิจนี้ให้หัวหน้าทีมโอนเข้ามาหาฉันโดยตรงเลยก็ได้ ตัวสื่อสารของทางเลนชีนะครับก็ได้บอกว่าเลนฉีตอนอยู่ในป่ามอสเธอได้เจอโปรคนอื่นไหม เลนชีนะครับที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้บอกว่าโปรคนอื่นนั้นเหรอคะไม่นะคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ ปัญหาจากต้นตอของความเปลี่ยนแปลงส่วนลึกของป่ามอสนี้ได้รับการแก้ไขแล้วนะสิ ฉันก็เลยสงสัยนะว่าบางทีอาจจะเป็นทีมของมือโปรระดับดีหรืออาจจะเป็นสุดยอดมือโปรลึกลับระดับซีเลยก็ได้ เลนชีนะครับที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้เป็นกังวลเป็นอย่างมากหรือว่าจะเป็นพี่ไปงั้นเหรอ แต่คราวนั้นเพิ่งจะปลุกอาชีพได้ไม่นานนี่เอง ตัดภาพมาที่ทางเดินของเขตชุมชนมือโปรทางประจินก็ได้คิดภายในใจว่าถึงจะเปลืองพลังขัดเกลาไปหน่อยแต่ว่าก็เป็นทุนในการฝึกที่ดี ก็ไปเสี่ยงในครั้งนี้เกือบตายแล้วจริงๆแต่ว่าก็ดีที่ได้ศักยภาพของอาชีพอื่นมาสนับสนุน ดูเหมือนว่าจะต้องเร่งเรียนรู้ทักษะของอาชีพอื่นๆแล้วบ้างเหมือนกันแต่ถ้าไม่อยากเปิดเผยตัวตน จะหาทักษะแบบนั้นมันคงจะยากมากกลับไปคิดวิธีก่อนดีกว่า เอ๊ะหิวแล้วงั้นเหรอ เดี๋ยวจะถึงบ้านแล้วฉันจะหาอะไรดีๆให้นายกินแล้วกัน ว่าแต่เจ้าตัวเล็กนี่มันกินอะไรล่ะ หัวหน้าผู้จัดการชุมชนมือโปรซ่งเฉียน ทางประจินนะครับที่เห็นซ่งเฉียนนั้นก็ได้คิดภายในใจว่าพอฟันบินตาย ซ่งเฉียนนั้นก็ฮุบคฤหาสน์ของสกุลไปเป็นของตัวเองนี่คงกำลังย้ายเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านใหม่อยู่ละสิ ซ่งเฉียนนะครับที่เห็นไปจินนั้นยืนอยู่ตรงข้ามก็ได้บอกไปจินนะว่าไปจินนี่นะกำลังอยากคุยกับนายพอดีพอเข้าไปอยู่แล้วถึงได้รู้นะว่าคฤหาสน์สกุลไปเนี่ยมันอยู่สุขสบายดีจริงๆเลยนะ งั้นเหรอ งั้นก็ขอให้เพลิดเพลินกับเวลาที่เหลืออยู่แล้วกัน กี่ปีแล้วไม่รู้ที่ไม่มีใครมากล้าอวดดีต่อหน้าฉันแบบนี้ ซ่งเฉียนรอดูก่อนเถอะเวลาของแกนั้นเหลือไม่มากแล้ว